ดูดิ
ข้างนี้ลืมบันทึก
ไม่เป็นไร
เอาข้างนี้
เอาข้างโหดเลย โอ้ย
โอ้โห
หนังล้วนๆเลยใช่ไหมครับ
ถ้าหนูคิดดูข้างนี้จะขนาดไหน
จะ หนังอย่างเดียวเลย ของผมนี่น่าจะหนังอย่างเดียวเลย
ถ้าหนูจะไปงานขาวดำหนูจะไม่อักเสบใหญ่เข้าไปเลยนะ นิดนึงลูกนิดนึง
เนี่ยเห็นไหมพี่แอมเขาจะดึงขึ้นเห็นไหม อันนี้ดึงลงอย่างเดียว
แล้วก็ อย่าไปทำแบบพี่เอื้อมนะดูแลเอาอ่ะพี่เอื้อมจับก่อนโล่งยัง
โล่งแล้ว
โหใหญ่มาก
โอ้ my god หนังล้วนๆเลยนะ
อ่ะเสร็จหนึ่งข้าง